ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ F C ທຸກໆຄົນເນາະ ມື້ນີ້ດານ້ອຍ ແຕ່ງຕົວແບບຈັ່ງຊີ້ ຊິໄປອ່າໄປເບິ່ງອ່າລູກຂອງເອື້ອຍຮັກເນາະ M L ศูนย์หนึ่ง น้องเคที่เพิ่นประกวด Miss ลาว อ่า เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้องเพิ่นประกวดอยู่หอประชุมแห่งชาติอยู่แถวหลักห้าหลักหกเนาะ แต่งหน้าอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวไปรับเอื้อยฮักแล้วก็จะพาไปถ่าย F C ทุกคนไปถ่ายให้ F C เบิ่งบรรยากาศอีหยังภายในงานเนาะว่าเวทีประกวดอ่าอยู่ประเทศลาวนี่เป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวไปกันเลย สบายดีสบายดีเอื้อยแลดน้องเอื้อยฮักมื้อนี้ตาน้อยกับอ่าเอื้อยเพิ่นมาเบิ่งลูกลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาว ลูกสาวกก
ประกวด
อ่าเอื้อยแลดประกวดเนาะประกวด Miss หยังแม่
Miss ลาว
Miss ลาวปีสองพันยี่สิบสาม
M L ศูนย์หนึ่งเด้อฝากเชียร์แด่
อืมเบิ่งแม่ยังงามส่ำนี้เบิ่งลูกสาวสิส่ำใดเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางใน
เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งเลยเด้อ
บรรยากาศภายทางในเนาะรู้สึกดีลาว เดี๋ยวจะเราจะมาลงทะเบียนก่อนเนาะ
เออแม่นศูนย์สี่
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางในกันเถอะมีสูมีรูปน้องๆผู้เข้าประกวด <laughs> บรรยากาศภายทางในจะประมาณนี้เนาะ คนกำลัง คนกำลังมามาเชียร์เนาะกำลังเริ่มหลั่งไหลเข้ามา จะพากันจองเป็นโต๊ะ V I P เนาะ โต๊ะหนึ่งโต๊ะโต๊ะหนึ่งนี่เราจองสิบสิบสามล้านเนาะ
สิบสามล้าน
สิบสามล้าน อืม มาเชียร์น้องเคที่เพิ่นจะมีเป็นโต๊ะจีน โซน V I P แล้วก็เป็นปี้ ปี้นั่งอันนั้นแม่นปีปี้หนึ่งอ่าแสนห้าสิบพันกีบเนาะ อืม คนก็จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามา เราจองช้าแล้วก็เลยได้แถวท้ายนี้เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเชียร์สุดใจ อันนี้อันก็มาเนาะ เบิ่งนี่แม่นเอาดอกไม้มาเชียร์ M L ศูนย์หนึ่ง
บ่ได้ยังว่าต้องเอาออกไปเลยนะ
เดี๋ยวเราเอาไปไว้รถอหย่างก่อนเนาะ
ไว้รถจากอับเด้อมันจึงจะมันแอว
เพิ่นจะมีอาหารให้เนาะ เป็นประเภทยำสลัดบออันนี้หนึ่งปลา
ทุกคนมีความฝัน แต่จะมีจักคนที่เฮ็ดความฝันให้เป็นจริงได้
อ่า อันนี้อย่างเนาะมีอาหารเสิร์ฟแต่ละโต๊ะ V I P เนาะ มีหมากไม้มีหยังนำ
กว่าจะมาฮอดจุดนี้ ต้องได้ฝึกฝน อดทน จนกว่าจะได้ตามเป้าหมาย ที่นั่นมาดาบส
เป็นน้องๆอ่า ผู้เข้าประกวดเนาะ
เออบอลเพื่อนปีกาย
โอ้ ว่า Miss ลาวแต่ละปีบ่ นี่แม่นน้องๆนางสาวที่ประกวดภายใน ภายในสองหรือสามปีหลังนี้เนาะ แต่ผู้งามๆเลย งานเริ่มแล้วเนาะทุกๆคน นี่ก็เป็นโฉมหน้าน้องๆผู้เข้าประกวดเนาะทุกๆคน
ຕົວແທນຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຢ່າຍອມ ແພ້ຕໍ່ຄວາມລຳບາກ
นี่เนาะ เป็น
ເພາະຄວາມລຳບາກຄື ສິ່ງທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ ເຮົາເຂັ້ມແຂງຂຶ້ນ
น้องเคที ลูกสาวเอื้อหักเนาะ เอ็ม แอล หนึ่งศูนย์
เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง ปารมี เวียงไล
เบอร์
ตัวแทน ຈາກ
เอ็มแอล ศูนย์หนึ่งเนาะทุกคน
ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ
บรรยากาศภายในงานเนาะ แล้วคนพวกกับมาเชียร์เนาะ มาเชียร์น้องๆ หรือว่าญาติเป็นพี่พี่น้องเพิ่นมาทางหลังก็มาเชียร์
เอ็ม แอล ศูนย์สี่ ปร
เขาเจ้ามาเชียร์กันเนาะเวลา
เอ็ม แอล หนึ่งศูนย์ พิงกี้ อรุไซ ຕົວແທນຈາກແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ ຄວາມສຳເລັດບໍ່ໄດ້ມີໄວ້ສຳລັບຄົນຍ່າງໄວສະເໝີໄປ ແຕ່ມີໄວ້ສຳລັບຄົນທີ່ບໍ່ຢຸດຍ່າງ.
ชมหน้าน้องๆทุกคนเนาะ
ຕ່າງໆທີ່ຢູ່ໃນຫໍປະຊຸມແຫ່ງຊາດຫຼັກຫົກແห่ງນີ້ และก็ทุกๆท่านที่เป็นบรรดากองเชียร์ซึ่งต้องบอกว่ากองเชียร์ของเขาวันนี้มาพร้อมกับพลังเกินร้อยอย่างแน่นอนเนาะและต้องขอสวัสดีไปยังท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังติดตามรับชม stream live ของเราในปัจจุบันนี้อยู่ที่ Facebook Page ของ Miss Lao หรือนางสาวลาวและในวันนี้เราต้องมาลุ้นนำกันเพิ่มเติมในการติดตามเพื่อให้กำลังใจสำหรับทั้ง สามสิบ หมายเลขของเขา
แม่นแล้ว Greeting from National Convention Center and the audience watching online stream on Miss Lao page on Facebook. I am Talina and the person next to me is Mister Ek Gumawong. We feel so delighted to be the masters of ceremony tonight's event.
ได้มีการตกลงแล้วก็คัดเลือกมาจากทางคณะกรรมการหลาย ๆ ภาคส่วนจนเห็นดีและนี่คือมติในการจะประกาศสำหรับรางวัลพิเศษในค่ำคืนนี้
So now, ladies and gentlemen, we are going to announce the special prizes from our sponsors.
ซึ่งต้องบอกว่าผลก็อยู่ในมือข้าพเจ้าปฏิยพรแล้วกองเชียร์เป็นเอาใดส่งเสียงดัง ๆ อีกหนึ่งครั้งได้บ่ท่านผู้ชมทางบ้านจะน้อยนะและอย่างนี้เรายังสามารถกดไลค์และกดแชร์ออกไปเพื่อจะได้ร่วมให้กำลังใจสำหรับบรรดาผู้เข้าประกวดเขาพร้อมบ่เจ้า
เจ้าพร้อมแล้ว
ทุกท่านพร้อมบ่สำหรับพร้อมแล้วซึ่งเราจะเริ่มต้นในการประกาศสำหรับรางวัลพิเศษ รางวัลทำอิดก็คือ รางวัลนางสาวหน้าอ่อนก่อนวัยโดยผลิตภัณฑ์นมดีน่าซึ่งจะได้รับเงินสดมูลค่า สิบ ล้านกีบพร้อมด้วยสายสะพาย
แม่นแล้ว Firstly, we are going to announce the special prizes from Dina U H T Milk, winning ten million kip cash and sash.
และรางวัลนางสาวหน้าอ่อนก่อนวัยโดยผลิตภัณฑ์นมจีน่าได้แก่หมายเลข L ยี่สิบเอ็ด
Congratulations to M L twenty-one to win the prizes from Dina U H T Milk.
และแสดงความยินดีนำเพิ่มเติม M L ยี่สิบเอ็ดเฮาลำดับต่อไปถือเป็นเกียรติเฮียนเซินท่านนาง อินทวิไลอุดมผู้อำนวยการบริษัท เจ บี Import Export อีกหนึ่งครั้งในการมอบรับสำหรับเงินสดมูลค่า สิบ ล้านกีบ ขอเฮียนเชิญในการบริษัท เจ บี Import Export อีกหนึ่งครั้ง ขอเฮียนเชิญ
นางสาวหน้าอ่อนกว่าวัยเนาะทุกคน ว่าที่ขวัญใจช่างภาพเนาะ
หมายเลข M L ศูนย์สาม หรือว่าหมายเลข M L สาม
Congratulations, M L three for winning Miss Photogenic and receive ten million kip cash. ลำดับต่อไ ຕ້ອງຂໍຮຽນເຊີນ ຕ້ອງຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີກັບໝາຍເລກ M L ສາມ
นางสาวผิวใสสุขภาพดีได้แก่หมายเลข M L
M L ใด
หมายเลข M L สิบสาม
Congratulations to M L thirteen. เจ้าหมายเลข M L สิบสาม ดีใจนำหลายๆเนาะซึ่งน้องก็เป็นผู้หนึ่งที่มีบุคลิกภาพดีแล้วก็ผิวดีเช่นเดียวกัน ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข M L ศูนย์สาม
ลำดับถือลำดับต่อไปถือเป็นเกียรติในการมอบของรางวัลถือเป็นเกียรติเฮียนเซินทานเหยียนจื้อเจีย มาด้านเทิงเวทีขอเฮียนเซิน
เจ้า Congratulations
ฮอบนี้จะเป็นฮอบที่สองในการประกาศรางวัลพิเศษเช่นเดียวกัน
แม่นแล้วเนาะ ตอนนี้เขาก้าวเข้าสู่รางวัลที่สี่
หมายเลข M L สามแปด
Congratulations to M L twenty-eight.
ถือเป็นเกียรติเฮียนเซินทานเสียซื่ออีกหนึ่งครั้งทานนักถึงก็จะเป็นวินาทีแห่งความประทับใจและนี่คือรางวัลพิเศษรางวัลนางสาวรูปทรงสวยงามได้รับเงินสดมูลค่าสิบล้านกีบ
ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ມາໃນຫ້ອງເສື້ອ B F Tyler and Rental. เจ้าก็ถือว่าเป็นแฟชั่นโชว์อีกประเภทหนึ่งก็ว่าได้เนาะเพราะว่าน้องๆนางสาวทั้ง สามสิบ คนมาในหลากหลายห้องเสื้อของดีไซเนอร์คนลาว
และที่สำคัญท่านผู้ชมทางบ้านกองเชียร์เฮายังไหวบ่ขอเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งได้บ่เจ้า มื้อนี้ข้าพเจ้ายังขออนุญาตเพิ่มเติมเนาะเทความตั้งใจให้ทางคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการตัดสินเพราะว่าคัดเลือกยากอีหลีตั้งแต่หมายเลข เอ็ม แอล หนึ่ง จนไปฮอดหมายเลข เอ็ม แอล สามสิบ ต่างคนต่างมีความฝันจะมีเพียงแต่หนึ่งเดียว เลข ที่จะได้ เอ็ม แอล เอ็ม แอล ยี่สิบแปด
Congratulations to M L twenty-eight. And next, may I invite Mister Yuan ທ່ານນາງຢວນຈຽນນັ້ນເອງເນາະ และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหมายเลข M L ยี่สิบแปด
ได้แก่หมายเลข เอ็ม แอล
M L ยี่สิบห้า Congratulations to M L twenty-five to win this prize.
ลำดับต่อไปถือเป็นเกียรติ
ต้องขอแสดงความยินดีกับหมายเลข M L ยี่สิบห้าที่ได้รับรางวัลจากทางสปอนเซอร์ของเราเนาะ
ท่านผู้ชมทางบ้านหลายๆคนส่งกำลังใจเข้ามาที่สำคัญลุ้นบ่แพ้กับบรรดาท่านผู้ชมที่ว่าอยู่ในหอประชุมแห่งชาติหลักหกในครั้งนี้ ซึ่งต้องบอกว่าณโอกาสนี้แสดงความขอบใจไปอย่างสูงนะคะสำหรับท่านที่กำลังติดตามรับชม Facebook Live ของเราอยู่ สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้มาร่วมลุ้นกันว่าใน ສະແດງຄວາມຍິນດີນຳເພີ່ມເຕີມມາແລ້ວກັນສຳລັບໝາຍເລກ ເອັມ ແອລ ສູນໜຶ່ງ ຫຼືໝາຍເລກ ເອັມ ແອລ ໜຶ່ງ ຂອງພວກເຮົາ ລຳດັບຕໍ່ໄປຈຶ່ງເປັນກຽດຮຽນເຊີນທ່ານຈູຈຽນບິນ ໃນການມອບຮັບເງິນລາງວັນມູນຄ່າ ສິບ ລ້ານກີບ
เจ้าขอเชิญอีกครั้งหนึ่งทางด้านเทิงเวที
ລາງວັນກິດຈະກຳດີເດັ່ນນ້ອງນ້ອງເຈນນີເພິ່ນໄດ້ຮັບ
เจ้า ต้องขอแสดงความยินดีกับหมายเลข เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง นั่นเองเนาะที่คว้ารางวัลนี้ไปได้ กับรางวัลกิจกรรมดีเด่นนั่นเอง
ສະແດງຄວາມຂອບໃຈເປັນຢ່າງສູງ ອີກໜຶ່ງຄັ້ງຕ້ອງຂໍຂອບໃຈທ່ານຈູຈຽນບິນ ຮຽນເຊີນພັກຜ່ອນໄດ້ຂໍຂອບໃຈ ເອັມ ແອລ ສູນໜຶ່ງ
Congratulations to M L one to make it to the top sixteen. และอีกครั้งหนึ่ง ขอแจ้งให้ทราบว่าหมายเลขที่เขาจะอ่านต่อไปบ่ได้เรียงตามคะแนนเนาะ
ແລະໝາຍເລກຕໍ່ໄປໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ ເອັມ ແອລ ເອັມ ແອລ ยี่สิบเก้า ໝາຍເລກ ເອັມ ແອລ ยี่สิบห้า
Congratulations, M L twenty-five to win a special award from our sponsor, Unitech.
ແລະນີ້ກໍຄືລາງວັນພິເສດຈາກທາງ Unitech ລາງວັນນາງສາວອາພອນງາມ ສະແດງຄວາມຍິນດີນຳເພີ່ມເຕີມອີກໜຶ່ງຄັ້ງສຳລັບ ເອັມ ແອລ ยี่สิบห้า ແລະຖືເປັນກຽດຮຽນເຊີນຕາງໜ້າຈາກທາງບໍລິສັດ Unitech ອີກໜຶ່ງຄັ້ງໃນການມອບຮັບສຳລັບເງິນລາງວັນໃນຄັ້ງນີ້ຂໍຮຽນເຊີນ
ນາງສາວອາພອນງາມ ເນາະ
เจ้าก็ถือว่าเป็นอีกรางวัลพิเศษที่เราจะมอบซ้ำท้ายสำหรับรอบนี้เนาะ และตอนนี้เขาก็ได้น้องๆที่ผ่านเข้าฮอบต่อไปใน สิบหก คน ซึ่งว่าฮอบนี้จะเป็นฮอบที่ค่อนข้างท้าทายกันเลยเนาะ เพราะว่าฮอบต่อไปน้องๆจะต้องมาพร้อมกับไหวพริบปฏิภาณกับฮอบคีย์เวิร์ดนั่นเอง
ແລະນະໂອກາດນີ້ຕ້ອງຂໍສະແດງຂອບໃຈ
เจ้าขอเสียงตบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับน้องหมายเลข เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง ด้วยเนาะ
และในปัจจุบันนี้อีกหนึ่งครั้งเนาะน้องจะมีเวลา หกสิบ วินาทีเท่านั้นสำหรับฮอบแสดงทัศนคติหรือ keyword ถ้าว่าพร้อมแล้ว keyword มา
เริ่ม
ການສຶກສາເປັນໃບບອກທາງ ເປັນແສງສະຫວ່າງໃຫ້ແກ່ຊີວິດຂອງທຸກຄົນ ທຸກຄົນລ້ວນແລ້ວແຕ່ຕ້ອງມີການສຶກສາກ່ອນທີ່ຈະໄປເຮັດສິ່ງໃດສິ່ງໜຶ່ງ ຖ້າຫາກວ່າເຮົາບໍ່ມີການສຶກສາ ເຮົາກໍຈະບໍ່ມີວຽກເຮັດງານທຳ ແລະການສຶກສາເປັນສິ່ງທີ່ສຳຄັນຫຼາຍໃນການຫາວຽກເຮັດໃນຍຸກປັດຈຸບັນນີ້ Education is very important to you, to yourself. Please educate yourself. Thank you.
ตีหรือปริญญาโทหนึ่งทุนจากทาง ซี เอส ซี Computer Notebook จากทางบริษัท แอล ที Computer Gift Voucher จากทาง Beyond สามหกเก้า Hospital มูลค่า ห้าสิบ ล้านกีบ แต่งหน้าฟรี หนึ่ง ปีจากทาง Kawi Makeup และพร้อม Gift Voucher จากทาง ที่ได้ผ่านเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายได้แก่หมายเลข
หมายเลขใด
หมายเลข เอ็ม แอล เอ็ม แอล ยี่สิบเอ็ด หนูนิ่มอลินยาเฮืองไพวงศ์
Congratulations to M L twenty-one to reach top five of Miss Lao twenty twenty-three. ได้แก่ ได้แก่หมายเลข หมายเลข เอ็ม แอล สามเก้า
แสดงความยินดีนำน้องตื้ออีกหนึ่งครั้งและนี่ก็คือสองคนที่ได้ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้าย
ว้าวเชียร์เฮาเนาะอยู่ในห้องของเฮาตอนนี้สนั่นหวั่นไหวกันเลย
และคนที่สามนำกันมาติดๆได้แก่หมายเลข ได้แก่หมายเลข เอ็ม แอล เอ็ม แอล ไหน และได้แก่หมายเลข เอ็ม แอล ศูนย์สาม น้องดาวพหัสแก้วสัมพันธ์
Congratulations to M L three. She made it to the top five of Miss Lao twenty twenty. และคนที่จะได้ผ่านเข้าไปในรอบต่อไป รอบห้าคนสุดท้ายได้แก่หมายเลข หมายเลขใด ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข M L ยี่สิบห้า สัญญาสิมโนธรรม
ຮູ້ສຶກວ່າເປັນວິນາທີທີ່ຫຼາຍຄົນກຳລັງລຸ້ນນຳກັນເພີ່ມເຕີມ ເພາະເຫຼືອພຽງແຕ່ອີກໜຶ່ງຄົນສຸດທ້າຍເທົ່ານັ້ນທີ່ຈະได้ไปต่อในค่ำคืนนี้ ໝາຍເລກໃດ ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ M L M L ยี่สิบสาม ກຸດມິຖຸນາ ເລືອງບຸນມາ
Congratulations to M L twenty-three. And now, congratulations to the top five of Miss Lao twenty.
ที่สำคัญจะเป็นอีกหนึ่งการแสดงไหวพริบปฏิภาณในรอบนี้ ซึ่งเราจะมีสองคำถามให้บรรดาน้องๆห้าคนสุดท้ายของพวกเขาได้กันสองครั้งและน้องมีเวลาสองนาทีในการตอบ คำถามของน้องคือ ในนามน้องเป็นแม่หญิงคนหนึ่ง น้องมีวิธีการแนวใดในการสร้างตนเองให้เป็นแม่หญิงที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม อีกหนึ่งครั้ง ในนามน้องเป็นแม่หญิงคนหนึ่ง น้องมีวิธีการแนวใดในการสร้างตนเองให้เป็นแม่หญิงที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมถ้าว่าพร้อมแล้วขอเชิญ
ສຳລັບຕົວນ້ອງເອງ ສິ່ງແລກທີ່ນ້ອງຕ້ອງເລີ່ມກໍຄືຕ້ອງຕ້ອງເລີ່ມຈາກຕົວນ້ອງເອງ ຕ້ອງມີພາວະການເປັນຜູ້ນຳ ມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດ ແລະບໍ່ຢຸດທີ່ຈະພັດທະນາຕົວເອງ ແລະກໍສາມາດສ້າງພະລັງບວກໃຫ້ແກ່ຄົນໃດຄົນອື່ນໄດ້ ແລະນ້ອງຢາກແຈກສ້າງແຮງບັນດານໃຈໃຫ້ໃຜຫຼາຍ ໆ ຄົນ ໃຫ້ເບິ່ງນ້ອງໃນຕອນນີ້ ຄືນ້ອງບໍ່ໄດ້ເປັນຄົນທີ່ງາມທີ່ສຸດ ແຕ່ນ້ອງກໍສາມາດພິສູດໃຫ້ທຸກຄົນເຫັນແລ້ວວ່າ ນ້ອງກໍສາມາດເປັນນາງສາວລາວປະຈຳປີ ສອງພັນยี่สิบสาม ໄດ້ຄືກັນ Because I believe in myself and I never give up to make my dream come true, and now I'm really want to be Miss Lao twenty twenty-three. 最后，如果你们选择我，我会到梦想了，谢谢。
น้องเคทีออกมาแล้ว เป็นจังใดมีความรู้สึกแนวใด
โดย
โอเคอยู่เนาะ
เต้นละกัน
เฮ็ดดีที่สุดแล้ว
แม่ให้ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าสิสิพัฒนาขึ้นไปตื่มอีก
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง ส่ำนี้ก็ดีแล้ว น้องๆหลายๆคนเนาะกับมีพ่อแม่หมู่คู่มาท่าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวน้องจะไว้ส่ำนี้เนาะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ดาน้อยเด้อ เพราะว่าดาน้อยบ่ได้อยู่ต่อเบิ่งอ่าฮอดผู้ได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ พอดีดึกแล้ว ขอมาเชียร์น้องเคที่ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้จะมีเนาะคลิปนี้ สวัสดี บ๊ายบาย.